สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้มะขามป้อมแล้วนะครับผม เราก็จะไปเอากระสอบมะขามไปเก็บมะเขือกันนะครับผม ฝั่งนี้ไม่รู้ไปอะไรกันนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้าน แล้วก็ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับ ช่างนิมาอะไรนะครับ ช่างนิ Channel นะครับผม กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะแอบรอให้ช่างนิลงมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแอบถ่ายคลิปกันนะครับผม สงสัยที่จะเอาผักหวานนะครับผม FC ถ่ายแล้วนู่น ช่างนิ Channel นะครับ กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ฝากติดตามคลิป ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ทำเหมือนเดิมนะครับผม ทำยูทูบเหมือนเดิมนะครับผม วันพรุ่งนี้ก็จะไปทำคลิปหมอลำพญาเต่าเต่างอยนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน เดี๋ยวเราแอบถ่ายคลิปสักนิดกันนะ ให้สักนิดลงมาก่อนนะ FC นะ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายกันนะครับผม ฝากกันด้วยนะครับผม FC ฝากกันด้วยนะครับผม ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ไม่ได้เลิกทำยูทูบนะครับผม แต่หายพักหายนาน FC ช่วยเข้ามาดูคลิป เข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับผม สงสารโจ้สายลุยด้วยนะครับผม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ ช่วยกดซับสไครบ์ ช่วยกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยเข้ามาดูไลฟ์สดกันด้วยนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ติดตามคลิปนี้มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สงสารโจ้สายลุยด้วยเด้อ ให้ช่องโจ้สายลุยมีรายได้กันด้วยนะครับ ช่วยสงสารกันด้วยนะครับ FC ทางบ้านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอากระสอบฟืนขึ้นรถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมากระเป๋าเป้ข้างหลังครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ช่วยสงสารโจ้สายลุยด้วยนะครับ บ่มีรายได้เลยนะครับ ช่วยให้มาดูคลิป ช่วยมากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเก็บมะเขือกันต่อนะครับ เดี๋ยวให้ช่างนี้ลงมา เดี๋ยวเราค่อยแอบถ่ายช่างนี้กันนะครับ FC สวัสดี FC ทางบ้านนะทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ผมที่มาติดตามคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม ช่วยให้มาดูคลิปกันด้วยนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ได้ไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็คือมาเอาฟืนกันนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปทำคลิปหมอลำกันนะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะไปทำคลิปหมอลำจินตหรากันนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผม ช่วยมาดูคลิป ช่วยมากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ฝากช่องโจ้สายลุยด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะเก็บเอามะเขือกันนะครับผม คุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านกันด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้ช่วยเข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยครับผม ช่วยเข้ามาดูคลิป ช่วยทำอะไรด้วยกันด้วยนะครับผม วันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไปตามคลิปจินตหรา พญาเต่างอยกันนะครับผม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้ก็จะพายายไปแล้วนะครับผม วู้ โอ้ย เก็บมะเขือเพิ่นอยู่ กลัวเยอะ เอามือเพิ่นนี่นะ กลัวเยอะ เอามือเพิ่น โอ้ เออ เก็บมะเขือเมื่อหลาย เสืออันนั้น เสือไข่ สวัสดีและสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยมากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเลาะดูมะเขือกันนะครับผม พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เก็บมะเขือกันนะครับผม สิเก็บผักเก็บหญ้ากันนะครับผม เก็บมะเขือกันนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ก็อยู่สวนยางนะครับผม อยู่สวนยางลุงนะครับผม สวนพริก สวนมะเขือนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านน่ารักท่านทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกัน ที่มา ติดตามคลิปที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะ ทุกคนด้วยนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มา กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ มาเก็บมะเขือด้วยกันนะครับ FC เก็บมะเขือล้อใส่ไข่แซ่บๆ นะครับผม FC ทางบ้านนะ ท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม ส่วนป้าก็เก็บมะขามกันนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผม ขอบคุณ FC ทางบ้านนะล่างทุกท่านทุกคนเลยนะครับ บรรยากาศมาหาผักหาหญ้านะครับ เก็บมะเขือกันนะครับ เก็บมะเขือกันนะครับผม ฝากเข้ามาให้กำลังใจ ฝากติดตามคลิป ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางบ้านนะล่างท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่มาอยู่ด้วยกันนะครับผม มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผม มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม มาเก็บมะเขือกันนะครับผม ค่ะ อยู่สวนลุง อยู่สวนป้ากันนะ มาเก็บมะเขือกันนะครับผม ถ้ามาดูคลิปช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เราก็จะไปเก็บมะขามกันต่อนะครับผม คือมีสองสีนะครับผม FC ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ